อันนี้เขาเรียกอะไร เขาเรียกอะไร
ผลไม้แช่เย็น
ผลผลไม้แช่เย็นเหรอ
ฝรั่งร่วมบ๊วย
กินแล้วอิ่ม
เอ่อกินแล้วอิ่มหนำสำราญ
เออ
อันนี้อะไรมะม่วงอะไรอ่ะ
มีมะม่วงมีแคนตาลูปมีอะไรนี่ลูกอะไรเนี่ยลูกอะไรเนี่ยลูกอะไร
ม่วงมัน
อันนั้นลูกไหน
ฮะ
ลูกไหน
ลูกไหน แล้วทำไมต้องอืม
ออกเปรี้ยวๆนี่ของเราวะเนี่ยใช่
แล้วก็แตงโม
ของเรา
ชิมหน่อยดิ
มีมะละกอ เอาอีกเยอะๆหน่อยเพราะมันกินหลายคนนี่สี่คน
ลูกมะม่วง
เอาอีกสักสะเอาอีกสักสองลูกนึง
อะไร
ไอ้ลูกเนี้ยไอ้ลูกลูกไอ้เนี้ยเนี่ยเนี่ย
มะม่วงอันนี้นะ
เอามาอีกสองลูก
ลูกอะไรฝรั่ง
ฝรั่งฝรั่ง แล้วนี่จะกินอะไรอ่ะ
ไม่ไม่ผมกินนี่
อ๋อเอามะม่วงอีกลูกนึง
นี่มะม่วงมันป่ะ โอ้มันทำไมมันลูกเล็กจัง
อืมก็ม่วงก็ถูกแล้วมะม่วงมันอ่ะไม่ใช่มะม่วงเรา
กลับด้วยกันดีไหม
ถามเอาหน้านิดมึนเลย พริกเกลือ
มะม่วงมันใช่ไหมไม่ใช่มะม่วงเรา
ใช่มะม่วงมันนะไม่ใช่มะม่วงเรา ขายดีไหมครับขายดีไหม
โอ้เร็วเว้ย
เรื่อยๆครับ
นี่ยังไม่เที่ยงเลยว่ะ
อาศัยเดินเอาหน่อย
เหรอเออ
สองทาง อีกร้านหนึ่งทันไหมเนี่ย
เวลาเฉาะไอ้ของพวกนี้เคยเคยถูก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 มือบ้างไหม
ไปจำพองแล้วก็จบเลยแล้วได้กินข้าวกลับเลย
ไม่ค่อยโดนครับเพราะว่าเห็นมันทำชาม
ไม่ค่อยโดนเนาะ อ๋อ
ชอบระวัง
เอาอะไรอีกเนี่ย
พอแล้ว
ฮะเอาอีกไหม
พอแล้ว
เอาพอแล้วก็จ่ายตังค์ เท่าไหร่ทั้งหมด
ห้าสิบบาท
สี่สิบ
พอดีนะ
พอดีนะ
จบเพื่อมาห้าร้อย
อ๋อนี่เก็บนะ ขอบคุณมากลุง ได้ ได้ของดีแล้ว อะไรครับ ครับครับครับ